และแม่มึงขายหีไปกี่พยองแม่มึงขายหีไปกี่พยอง แม่มึงขายหีไปกี่พยอง แม่มึงขายหีไปกี่พยอง แม่มึงขายหีไปกี่พยองวันนี้แม่มึงจะมาขายตัวในซอกกะหรี่
มึงเป็นไรมารีวันนี้มันแม่มึงก็อย่าไปด่าแม่พวกมันดิ
อันมันด่ากู
เออก็ยอมไปเถอะแม่มึงก็ไม่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
หรอแล้วทำไมไม่อยู่แม่มึงอะไอ้จูนอะเมียมึงอะ
ไม่ลองนะเกมเนี้ย
มึงไปมึงมึงไปดูลูกมันดิลูกมันไหวแม่ไอ้เหี้ยไปดูอะไรของแม่ยังไม่รู้เลย เฮ้ยรีบเหรอรีบเหรอมาดิ
มาดิ
มาดิ
มาดิ มาดิ มาดิมึงอย่าหนีนะมาดิ มาดิเอาหนีไปไหนอะเอาหนีไปไหนเอาตายตายอีดอกแมมตาย
แล้ว
มา
เฮ้ย
ตายไปดิ
ตัวพี่สู้ได้นะมาด้วย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ออกอะไรแก้ดีวะครับ
แต่ต้องรอ late game อ่ะ
ใกล้ยี่สิบนาทีใกล้ยี่สิบนาทีไง
ก็ได้อยู่แล้ว ผมเมื่อวานเด็กเกมกูก็แพ้เนาะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่างน้อยเสียงใครออกไปดิ คนที่ไม่เกี่ยวออกไว้ลูกแคนกูอยู่อย่างเดียว
ไอไอฟอร์ดลูกแคนพี่ไม่ใช่
เออ
เอาก่อนน้ำแข็ง
เอาแล้วแล้วลูกพี่มึงอยู่ได้ปะ
เอาเฮ้ยแล้วมึงแบนทุกคนทำไมไหมอ่ะ
ไอแดงนี่ใคร
ไอ้แดงก็
ผมผม
เดี๋ยวเที่ยวไปหาด่าคนดูเขาเด้อมันไม่ดีมาลี
โอ้หล่อไม่ดีเหรอเออเฮ้ยเหมือนมึงไม่ด่าเลยเนาะรับหลังเขาอะมึงเหมือนมึงไม่ด่ามันเลยเนาะโอ้เป็นคนดีแย่วเป็นคนดี
แล้วคุยอะไรอ่ะไอ้จัดมาดิเอาหนีไม่ได้หนีไม่ได้เฮ้ยเหี้ย
มาดิวันแม่วันเนี้ยกูจะโชว์แม่
เออ รีบจบไว้เกมนี้กูขอสิบนาทีได้ปะวะ
ไปยี่สิบรีบเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไปดิสวยเออ
มากี่ทีมมันก็โดนกูคิวเยอะเหมือนเดิมไอ้โง่
ขอ dislike โชว์ดิอ่ะ
อ่ะได้ทุกคนครับพี่คิงขอ dislike หน่อยดิขอ dislike ให้มันนำได้ไหม
ใจไม่นำหรอก
พี่ขอ dislike ให้มันนำได้ไหม
ไม่ขอถูกใจ
ใครยิงเน็ตกูวะ
dislike สามพันอ่ะ
อ่ะมันก็เหี้ยแล้ว
มาดิจูนี่
มาดิเออก็มาดิเออก็มาดิก็ไม่เห็นเสียวาเลยนี่เออก็ตายดิตายดิตาย มึงได้แค่นี้จริงเหรอวะ ตัวก็ได้เปรียบ โง่
ปากดี
พี่มารีโดนมันดึงเข้าป้อม
เกมยังไม่จบ
เออเย็นแม่มันปากดีอย่างนี้แหละ
เอาเฮ้ย dislike นำแล้วพี่มารี
ฮะ
dislike ทำแล้วอ่ะพี่
อ้าว บอกแล้ว
ไม่มีการตีป้อมนะไม่มีการตีป้อมนะ
เอ อกูตีในหัวมึงอ่ะ
ไม่มีการตีป้อม
กูตีในหัวมึง
เออ
เอา
ถูกใจหน่อยดิวะ
ไม่ตีป้อมเหี้ยโคตรลาว
รีบเหรอ ไอ้มึงคุยอะไรไอ้เสือยึดแม่
มาดิมาดิเอาตายตายแล้วตาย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 เอาดิวิ่งไปไหนอะเฮ้ยมึงวิ่งไปไหนเอากูไม่ฆ่าก็ได้อุ้ยอุ้ยกูไม่ฆ่าก็ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่าตีนะตีลูกกะลี่ตีลูกกะลี่นะ ถ้าทางอีกลูกกะลี่ คุยอะไรไอ้เสือยึดแม่
โคตรโง่เลย
กูโดนว่ะ
ซีครับมาลีกับปะมาลี
ตายเอาดิวิ่งไปไหนอะเฮ้ยมึงวิ่งไปไหน เอากูไม่ฆ่าก็ได้อุ้ยอุ้ยกูไม่ฆ่าก็ได้อุ้ย
อย่าตีนะตีลูกกะลี่ตีลูกกะลี่นะนั่นไง ถ้าทางอีกลูกกะลี่
เอาไปให้คิงดู
โอ้โหปากดี
เฮ้ยพี่มารีผมอ่ะผมให้พี่ฆ่าแล้วกันนะผมพงฝาด
โอ้ยอย่าปากดีอย่าปากดี
เอาผมพงฝาดผมพงฝาดนะ
เห็นไหมมึงเก็บรูในควายปากดี ปากดีนะปากดีนะปากดีมาเลยแม่บอดพ่อมึงมาดิ มาดิแม่
ได้แค่เนี้ยได้แค่เนี้ยเหรอ อุ้ยเหี้ยตาย เอาไม่ตายเอาชนะเอาเอาเอา
แหบออกเลยดีป่ะแหบ
ออกจากเกม
ก่อนน้ำแข็ง อันนี้สอง
อันเวทป่ะพี่
เหี้ยตาย เอาไม่ตายเอาชนะเอาเอาเอา
แหบออกเลยดีป่ะแหบ
ออกจากเกม
ก่อนน้ำแข็ง อันนี้สอง
อันเวทป่ะพี่
เกม
กันเวทมันกันอะไรมันเวทเหรอแม่ โอ้โห กูอยากชอบเลยลูกแคนกูกันเวทเหรอ กันเวทเหรอแมน
ขอโทษพี่ขอโทษพี่
อ๋อกันเวทเดี๋ยวตีนกูจะกันจรมึงเนี่ย มาดิศาสตร์มาเลยมาขังกูดิมาขังกูดิมาขังกูดิ โอ้ยเอาเว้ย มาดิมาดิมาดิ เอา
เอาตายตายตายเออเนี่ย